ล่าสุดไปไปโอดิโอ คือความที่เลี้ยง พี เอฟ ซี เนาะเลี้ยงเครื่องดื่ม ไม่อยากร้องเพลงแล้วจ้า จะลงไปเป็นคนดูแล้วค่ะ ด้วยในร้านเขาก็มีวงมาเล่นด้วยเนาะ ไม่อยากเล่นคอนเสิร์ตแล้ว อืม จะไปนั่งดื่มกับพี่ เอฟ ซี นั่งดูพี่ๆเขาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของนาง ดื้อมากทุกคน นางดื้อมาก แสบมาก น้องน่ารักอะ ความเป็นธรรมชาติของไปไปโอดิโอเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่พี่ เอฟ ซี ชอบ ทั้งน้องนุกน้องปายอะค่ะ เขาจะเป็นความที่เราชอบคือความเป็นธรรมชาติของเขา อืม ไม่มีแบบว่า ต้องมาแบบแอป ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือฉันเป็นยังไงฉันก็ทำอย่างนั้น อืม ตัวตนที่แท้จริงของฉันอะไรอย่างเงี้ย น้องน่ารักเนาะ ไม่ได้เจอน้องนานเนี่ย ส่วนมากจะเจอแต่ในงานอะไรอย่างเงี้ย พอ พอมาเจอ เอ่อ คอนเสิร์ตมันก็จะเป็น feel เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะนึกถึงน้องอะ นึกถึงความน่ารักของเธอ น่ารัก
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวลูกสีทองวงสวัยชูช่อ ตั้งแต่ไทยตั้งไทยยกยอ โซเป็นเพลงตะลุง มันหมายใจปองเธอได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งอกสุขสันต์ทั้งวันยันลุงเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น
มา ท่อนนี้แหละมาแล้ว
เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวลงสีทองอกจะไว้ชูช่อ
เขียวเหลือง เขียวเหลืองทำไมหลายรอบเลยลูก
นั่งเต้นเต้นเอ็นไทยยกยอเสียงไฟสีซอฟังเป็นเพลงต่อลูก มันหมายใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมากี่หลังควายชมทุ่ง อกสุขของฉันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเอ๊ะ หาเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
โอ้โหพี่ได้ท่อนเดียวพอหรอท่อนอื่นพี่ไม่รู้เลย เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น กลับบ้านกันเถอะ
ถูก
ยกสคริปต์นี้ออกไปเลย เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนชื่อทีมงานใหม่นะครับ ไม่มีลำวงไม่มีสามชาติแล้วเราจะมาในทีมชาวล็อกกันครับ ก็ดีไง มันเป็นมิติใหม่ เตรียมชุดอะไรมา โอ้โอ้ออีอโอ้โอย
อีโอโออีออีอา
อีโอโออีโออีโอ โอเค มีวงซาวต่อเหรอ โอ้โห คณะลำวงมาเลยเหรอครับ
ที่จริงไหนๆเราก็ซื้อเบียร์แล้ว เราดูพี่ๆเขาเล่นอย่างเดียวดีไหม เราไปนั่งกินเบียร์ข้างล่าง
คือเออเดี๋ยวเราขอนั่งกินเบียร์เป็นเพื่อนได้ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวทุกคนเล่นไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราลงไปนั่งกินเบียร์แล้วกัน ใครมาดีดกีตาร์ก็ดีดได้เลยนะครับใครอยากดีดเบสได้เลย คีย์บอร์ดได้กีตาร์ได้มือกลองได้ทุกคนได้นักร้องนำได้ครับ อุ้ยตายแล้ว อันตราย เดี๋ยวพบเจอกันแน่นอนครับวันนี้ฝากบัตรหน้างานด้วยน่าจะโซแล้วเหรอยัง ยังใกล้จะโซแล้วแต่แจกเบียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอ้ยบัตรเท่าไหร่ อ๋อเหลือหกเก้าเก้าเอาช่วยช่วยออกตัวแรกไหม โอ้ยเสียงดังจัง อ๋อ หกแปดแปดหกแปดแปดหกเก้าเก้า แปดแปดแปด อ๋อบัตรเต็มแปดแปดแปดตัวนี้เรือหกเก้าเก้าเก้าหกเก้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า โอเคยังไงก็ฝาก live stream ด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้ครับฝากสวัสดีโซนข้างหลังด้วยนะครับสวัสดีโซนข้างหน้าด้วยแล้วพบเจอกันครับขอบคุณครับ เอ้ย ห้ามลุกห้ามลุก